สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนจ้า มื้อนี้แอปเปิลชาแนลกับนิคมสิพาพี่พาน้องมากินหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ส้มงัว ส้มหมูมานำจ้ะห่อหนึ่ง แล้วก็ปิ้งตับไก่ แล้วก็ปิ้งตูดไก่จ้า ก่อนสิไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอปเปิลชาแนลกับนิคมแหน่เด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน กับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ดูสิ นึ่งใหม่ๆฮ้อนๆอยู่จ้ะ แต่แซ่บอะจ้ะ เจ้าของขยับมาอีกจ้ะ โอเค อ่ะ มันบังไปบ่ เอาลงอีกบ่
บ่บังนะครับ
นี่ ย่านมันบัง ลงอีกจักหน่อยเนาะ โอเค ได้ละ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่พี่น้อง อ่ะ มันสิบังเกิน อ่ะ เอาเลยค่ะ แซ่บๆ ข้าวเหนียวติดมือบ่เนี่ย ข้าวเหนียวเหนียว
ข้าวเหนียวเพิ่งอุ่นเมื่อกี้ครับพี่น้อง
อย่าอันปั่นแฮง มันจะติดมือ คำยังไงไปนำกันจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกัน ฮ้อนๆอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย มันสิกินได้บ่เนี่ย เป่าก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดใหม่ๆฮ้อนๆอยู่จ้ะ ข้าวก็ฮ้อนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ฮ้อน
หมกพอดีครับ
แซ่บปะ
ครับ
มันฮ้อน ผักเนี่ยเอามาประดับก็ซื้อได้จ้ะ บ่มีผักไหมจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้ยอดสะเดา ผักนางเลิศ อากาศร้อนกินน้ำดูๆ จ้ะ
ครับ
มันร้อนไหมจ้ะพี่น้อง
เป็นปิ้งตับกันครับเนาะ
เอาเลยค่ะ หมกหม้อใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
ก็เอาไปป้านิคมนำจ้าพี่น้อง มันร้อน โอ้ย โอ้ย ร้อนครับ ซั่นละเฮามาถ่าเย็นก่อนเนาะ คันถ่าเย็นก็ค่ำก่อน
มันถ่าเย็นก็ค่ำก่อนไหมครับพี่น้อง
โอ้ย มันร้อนเจ้าของ ว่าเอาช้อนมาคนนะ เดี๋ยว หอม เอาเลยค่ะ กินยาก โอ้ย
ข้าวก็ฮ้อนเพราะข้าวครับ
เครื่องพริกแดงจินดาจ้ะ ไก่ก็สิมากินนำจ้ะ อุ้ย ฮ้อน
มื้ออื่นก็สิไปหาผักขี้เหล็กมาแกงสู่พี่น้องเบิ่งครับ
ไปหาเก็บเอาจ้ะพี่น้อง
ครับ
หาผักขี้เหล็กมาแกงเนาะจ้ะพี่น้อง ลงทุนหลายก็บ่ได้เด้อจ้ะ คุยแล้วจ้ะ หอมเนาะ คุยได้อยู่จ้ะข้างเทิง
จักหน่อยสิยามหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาแกง
หน่อไม้
จักหน่อยยามหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มาแกงสู่พี่น้องเบิ่งครับ
จ้า หาอาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละจ้ะพี่น้อง บัดนี้
หาขึ้นภูครับพี่น้อง
บ่
ครับ พาพี่น้องไปขึ้นภู
อีหลีบ่ ว้า หน้าคือเป็นกกหว่องสิเนาะ มื้อนี้เนาะ หน้าแอปเปิ้ลไหมจ้ะพี่น้อง <laughs> ทาแป้งก็แบบฟ้าวๆ หลายอยู่เด้จ้ะนี่ เห็ดบักหลายจ้ะ หน่อไม้สองถุงเนาะ เจ้าของบ่กินส้มเนื้อบ่
บ่ครับ
บ่ค่อยมักเนาะ อากาศฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อบอ้าวแฮง
ฮ้อนทั้งวันอยู่ครับมื้อ
ว่าเป็นตาอยู่ วันนี้แอปเปิลทำอาหารเองนะคะ แต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง แล่นหน้าแล่นหลังอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย ซั่วสิได้แต่ละอย่าง โอ้ ฮ้อนอะ ข้างเทิงมันก็จะฮ้อนไหมจ้ะพี่น้อง
ครับ
อ๋อ เย็น
ตักต้นพวก
นี่อาจจะแอปเปิลจ้ะพี่น้อง เย็นไปเลยจ้ะ เจ้าของหมู คำใหญ่ๆ ไปเลย นี่พวกเพิ่นคุยหน่อยจ้ะพี่น้อง
เข้าปากคือบ่ล้มอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ ฮ้อน เอาเลยจ้ะ หมาเห่ากันจ้ะพี่น้อง ควนหุยๆ อยู่จ้ะ กินของเทิงจ้ะผม ข้าวผักหวาน
ทอดหมูตอนใหญ่ครับพี่น้อง
ตอนนี้ตอนใหญ่ยำให้มันแหลกเลยค่ะ
หวานหรือหวานนี่
ติดค้างแอปเปิ้ล ขอน้ำไหมจ๊ะ แอปเปิ้ลก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
อิ่มแล้วครับ
หมกหลายจ้ะ
หมกเต็มหม้อครับ
ยังเหลืออีกตั้งหลายเนาะ
ครับ
เออ กินน้ำเย็นๆ ชื่นใจจ้ะพี่น้อง ข้าวติดมือจ้ะ โอเคนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้ถ้ากินมูมมามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด แอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอปเปิลชาแนลกับนิคมก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า สวัสดี